สวัสดีค่ะ พบกับไหมชิชนกนะคะ กับรายการ JAISAMARN Talk ค่ะ รายการทอล์กสบายๆ ที่จะช่วยให้คุณค้นพบ แล้วก็เจียระไนเพชรที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณนะคะสำหรับ อี พี นี้ค่ะ เรายังพูดคุยกันอยู่กับเทศกาลอันหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เทศกาลนี้มีชื่อว่าทำไมต้องเป็นไก่งวงนะคะทำไมไม่ใช่ไก่บ้านนะคะ ซึ่งจาก อี พี ที่ผ่านๆมานะคะ เราก็มีการพูดคุยเกี่ยวกับเทศกาลต่างๆ ใช่ไหมคะ แล้วก็ได้ยินเกี่ยวกับเทศกาลการขอบคุณพระเจ้าสำหรับพี่น้องในภาคเหนืออย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราก็จะเอาตรงนั้นนะคะมาพูดคุยกันต่อนะคะว่า เอ๊ะ ไก่งวงกับการขอบคุณพระเจ้าเนี่ยมันเกี่ยวข้องกันยังไงนะคะ ซึ่งผู้ที่จะมาให้คำตอบกับเราในวันนี้นะคะ ก็คือศาสนาจารย์มนูญศักดิ์กมลมาตยากุลค่ะ ศิษยาภิบาลอาวุโสของคริสตจักรใจสมานนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
ก็วันนี้อยากจะพูดคุยเกี่ยวกับอีกเทศกาลอันหนึ่งที่คิดว่าน่าสนใจมากๆเลยค่ะ ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับไก่งวงค่ะ อาจารย์พอจะทราบไหมคะว่าไก่งวงมันเกี่ยวข้องกับเทศกาลอันนี้ยังไงบ้างคะ
ครับ คือเทศกาลขอบพระคุณพระเจ้านะครับ <coughs> ที่เราเห็นฝรั่งเขาฉลองกันนะครับ แล้วก็มีไก่งวงนะครับ เขาเรียกว่า Thanksgiving เนี่ย มันเริ่มครั้งแรกโดยผู้อพยพจากยุโรป พวกนี้เขาเป็นคริสเตียนนะครับ รักพระเจ้า แต่ว่าเขาถูกกดขี่ข่มเหง ไม่ให้มีเสรีภาพทางศาสนาในการนับถือพระเจ้า เขาก็เลยอพยพ <coughs> เดินทางทางเรือ นะครับ ไปที่อเมริกา สหรัฐอเมริกา เป็นดินแดนแห่งเสรีภาพ เป็นดินแดนใหม่ ประมาณปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่านะครับ ก็คือเกือบ สามร้อย ปี มาแล้วนะครับ หรือประมาณ สามร้อย ปีมาแล้ว แล้วก็ รุ่นแรกที่เข้าไปเนี่ย เขาทนทุกข์มาก เพราะว่าเมื่อเขาไปถึงเนี่ย เขายังไม่ได้เพาะปลูกอะไรทั้งสิ้น โดยเฉพาะในปีแรก แล้วไปถึงก็ ไปเผชิญกับฤดูหนาว ครั้งแรก เขาเรียกว่า ล้มตายกันเยอะ นะครับ เพราะว่าบ้านก็ไม่มีอะไรต่างๆทั้งสิ้น เขาก็ไปแบบ ไพโอเนีย จริงๆ แล้วก็ ในที่สุดเขาก็อยู่รอดได้ ตามประวัติเนี่ย ก็มีชนพื้นเมืองอินเดียแดงบางเผ่าเนี่ย ก็มีใจสงสาร ก็ได้ ช่วยพวกเขานะครับ ช่วยพวกผิวขาวที่ที่ที่มานะตั้งรกรากต่างๆนี้ แล้วก็ ที่เขากินไก่งวงเนี่ย เพราะว่าที่อเมริกาเนี่ยมีไก่งวงเยอะ มันเป็นไก่ป่าชนิดหนึ่ง
อ๋อ
แต่ตัวใหญ่
ค่ะ
นะฮะ ก็เลยตอนหลังก็เรียกว่าเออคือไก่งวง ก็เลยมีเรื่องของไก่งวงนี่เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็มีพวกข้าวโพด พวกฟักทอง พวกต่างๆเหล่านี้ เพราะว่าก็คือเป็น พืชพันธุ์ธัญญาหารที่มีอยู่ในดินแดนของสหรัฐในเวลานั้นนะครับที่ที่เป็นการเพาะปลูกของพวก ชาวพื้นเมืองอินเดียแดงแล้วก็แบ่งปันมามันเขาเลยอยู่รอดได้นะหลังจากนั้นนะครับเขาก็เลยมีการขอบคุณพระเจ้าทุกปีนะฮะเพื่อระลึกถึง พระคุณของพระเจ้าพระเมตตาของพระเจ้าที่ช่วยเขาเนี่ยอยู่รอดได้ ในช่วงแรกนะครับมันเขาก็จะจัดขึ้นมาในอเมริกานี่ก็คือพฤหัสที่สามนะของเดือนพฤศจิกาทุกปี
คือมันเหมือนกับเป็นการหลังจากที่เก็บเกี่ยวเสร็จแล้วอย่างเงี้ยเหรอคะแล้วก็เหมือนมาขอบคุณพระเจ้าด้วยกัน
ครับ
อย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วสำหรับในคริสเตียนปัจจุบันนี้ค่ะเรายังมีการเอ่อเฉลิมฉลองวันนี้อยู่ไหมคะทั้งแบบใน
ครับ
คริสเตียนที่อเมริกาแล้วก็คริสเตียนที่ไทยเองอะค่ะ
คือ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ของคริสเตียนที่อเมริกามันกลายเป็นวัฒนธรรมของเขามันกลายเป็นวันหยุดที่สำคัญ ของประเทศเลยนะครับเพราะฉะนั้นทุกปีเขาจะมีเทศกาล Thanksgiving ซึ่งมาก่อนคริสต์มาสไงประมาณหนึ่งเดือนก่อนคริสต์มาสเขาจะถือเป็นวันหยุด แล้วก็เขาจะมา ทานอาหารด้วยกัน แล้วก็แล้วก็มาขอบพระคุณพระเจ้า สำหรับแล้วก็อวยพรให้แก่กันและกันนะครับสำหรับ พระคุณพระเจ้าพระเมตตาของพระเจ้าที่ที่ได้อวยพรเขานะครับในเรื่องการทำมาหากินเรื่องความเป็นอยู่ต่างๆพระเจ้าก็ได้ทรงช่วยเขานะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ระลึกถึงประวัติ ที่ผ่านมาของสหรัฐนะ
อืม
ที่ได้ผ่านความยากลำบากตั้งแต่ Pioneer รุ่นแรกนะครับที่ผ่านพ้นมาได้
อืม อืมน่าสนใจมากเลยค่ะทีนี้ จาก อี พี ที่แล้วค่ะที่อาจารย์เล่าว่าพี่น้องทางภาคเหนือที่เขาเป็นคริสเตียนเนี่ยเขาก็มีการถวายแบบอาหารเอาอาหารมารวมกันแล้วก็แบบมามีทานอาหารด้วยกันแล้วก็เรียกว่าวันเป็นวันขอบคุณพระเจ้าด้วยกันอันนี้มันเหมือนหรือว่าต่างกันกับเทศกาลขอบคุณพระเจ้าตรงนี้ยังไงบ้างคะ
มันก็ คล้ายคลึงกันเหมือนกันนะครับก็คือว่าเขาก็จะมาเอาพืชผลนะครับพวกชาวไร่ชาวนาเขาเพาะปลูกข้าวได้ เขาก็เอาข้าวมาถวายแด่พระเจ้าเป็นเป็นเหมือนกับ ท่าสางนะปลูกแตงปลูก แตงโม ปลูกอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วเขาเก็บเกี่ยวมาได้เขาก็แบ่งแล้วก็มาถวายเพราะฉะนั้นที่โบสถ์ก็จะเต็มไปด้วย เนี่ยผลไม้พวกพืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆเอามารวมกันแล้วก็มีการนมัสการพระเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าแล้วก็มีการเทศนาให้เราเนี่ยระลึกถึงพระคุณของพระเจ้าที่เลี้ยงดูเรามานะครับแล้วก็อวยพรให้เราได้เก็บเกี่ยวมีพืชผลตรงนี้แล้วก็เอามามอบถวายแด่พระเจ้า
อาหาร อื แล้วอย่าง เอ่อ Thanksgiving เนี่ยรู้เราทราบว่ามันมาจากอเมริกาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เรามีการกินไก่งวงกันทำไมต้องเป็นไก่งวงด้วยคะหมายถึงว่าเข้าใจว่าในอเมริกาเนี่ยไก่งวงเขาเยอะใช่ไหมคะเพราะว่ามันเป็นแบบไก่พื้นบ้านแต่ว่าเห็นบางที่ในในโบสถ์ในคริสตจักรไทยอะไรเงี้ยก็ยังทานไก่งวงกันอยู่ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมจะต้องเป็นไก่งวงด้วยไก่งวงมันสำคัญยังไงบ้างอะคะ
ใช่ครับ มันจริงๆมันก็เป็นสัญลักษณ์อ่ะมันก็คือเตรียมเป็นพิเศษนะครับให้รู้ว่าอันนี้เป็นอาหารของ เอ่อเทศกาล ขอบพระคุณพระเจ้านะครับเขากินไก่งวงอาจจะมีข้าวโพดมี มันฝรั่ง นะครับ มันบดมันอะไรอย่างเนี่ย ตอนนั้นมีครั้งหนึ่งผมไปอยู่ต่างประเทศกินจนเบื่อเลยครับนะไปบ้านไหนก็
ไก่งวง
เซตนี้แหละครับเซตนี้ ทั้งทั้งหมดนะครับแล้วก็ตามซูเปอร์มาร์เก็ตก็ขายไก่งวง แล้วก็ตัวใหญ่ด้วยนะครับ บางทีจะกินให้หมดเนี่ยต้องกินประมาณสักสิบคนขึ้นไปนะครับเพราะไก่ตัวใหญ่มากแล้วก็ <coughs> เขาก็เฉลิมฉลองนะครับเทศกาลอันนี้ด้วยความชื่นชมยินดีแล้วก็ทางเหนือเนี่ยเขาก็มาประยุกต์ผสมประสานกันไปแต่ว่าเขาก็ไม่ได้มีประวัติความเป็นมาเหมือนกับที่พวกไพโอเนียรุ่นแรกของสหรัฐที่เขาเผชิญมาผ่านมา
ซึ่งวันวันขอบคุณพระเจ้าเนี่ยค่ะก็คือมันไม่ได้แบบกำเนิดถือกำเนิดมาจากในพระคัมภีร์ด้วยใช่ไหมคะไม่ไม่ได้เกี่ยวข้องกันเนาะทีนี้
ไม่มีครับไม่มี ไม่มี
ถึงแม้ว่าวัน Thanksgiving อะค่ะจะไม่ได้แบบมีต้นกำเนิดมาจากแบบพระคัมภีร์อย่างที่เทศกาลอื่นๆที่มีมาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่ว่ามันก็มีแบบหลายๆเหตุการณ์เหมือนกันใช่ไหมคะอาจารย์ที่เหมือนแบบพระเจ้าทำกับคริสเตียนเหมือนกันที่ทำให้เราแบบรู้สึกขอบคุณพระเจ้าเขาก็เลยต้องเหมือนกับว่า ตั้งวันนี้ขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ
คือถ้าถ้าตามพระคัมภีร์เนี่ยเราควรจะขอบพระคุณพระเจ้าทุกวัน นะฮะเป็นวันแห่งการขอบพระคุณพระเจ้าการการมานมัสการพระเจ้าในวันอาทิตย์ส่วนหนึ่งก็คือเรามานมัสการแล้วเราก็โมทนาขอบพระคุณพระเจ้าแต่อยากจะแถมที่หน่อยคือว่า <coughs> ผมเคยไปเรียนที่แคนาดา แคนาดาเนี่ยเขามี Thanksgiving เหมือนกันแต่เขามีหนึ่งเดือนก่อนสหรัฐอเมริกา
ก็คือตุลาคม
ตุลาคมเพราะว่าเขาเก็บเกี่ยวเร็วกว่า
อ๋อ
เขาก็เลยมี Thanksgiving นะครับในเดือนตุลาแต่สหรัฐเนี่ยคือเดือนพฤศจิกาอันนี้ก็คือเป็นเกร็ดความรู้ให้เราได้เข้าใจแต่อาหารเนี่ยเซตเหมือนกันเลย <laughs> ไก่งวง
ก็คือมีไก่กินสองเดือนเลยอย่างงี้ใช่ไหม
<laughs> เบื่อมากกินจนนึกถึงข้าวเลยนะ
อ๋อแล้วอย่างแบบคริสเตียนในสมัยเนี้ยค่ะเขายังมีเอ่อเฉลิมฉลองวัน Thanksgiving อยู่ไหมคะ
ก็ก็มีครับเขามีนะฮะเอ่อเขามีเอ่อคือคือถือเป็นเทศกาลแต่ว่าหลายหลายคนที่เป็นฝรั่งที่เขาไม่ได้เป็นคริสเตียนต่างๆเขาก็ถือเทศกาลนี้นะครับ Thanksgiving แต่เป็นธรรมเนียมปฏิบัตินะเป็นวันหยุดแล้วเขาก็มาทานไก่งวงอาหารพิเศษต่างๆก็เพราะว่าเขาโตมากับสิ่งเหล่านี้นะเขาก็ถือว่าเป็นเทศกาลเฉลิมฉลอง
เหมือนเป็นประเพณีอันหนึ่งเหมือนบ้านเรามีสงกรานต์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
สงกรานต์หรือเหมือนคนจีนมีเทศกาลปีใหม่เทศกาลตรุษจีนอะไรเงี้ยเฉลิมฉลอง
อ่า อ๋อก็เข้าใจเพิ่มขึ้นค่ะว่ามันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมอีกแล้วเป็นเรื่องเกี่ยวกับภูมิศาสตร์อีกแล้วน่าสนใจมากเลยค่ะ
ครับ
ก็อย่างไรก็แล้วแต่แม้ว่าเอ่อ Thanksgiving เนี่ยมันจะไม่ได้มีรากมาจากพระคัมภีร์แต่ว่าก็มีไว้เพื่อให้เราระลึกถึงว่าพระเจ้าได้นำเรามาอย่างไรนะคะคล้ายๆกับเทศกาลก่อนหน้านี้เลยที่เรา
ใช่ครับ
มีไว้เพื่อระลึกถึงว่า พระเจ้าได้แบบกระทำการยิ่งใหญ่กับชนชาติต่างๆอย่างไรบ้างโอ้น่าสนใจมากเลยค่ะอาจารย์ก็วันนี้นะคะขอบคุณอาจารย์มนนศักดิ์มากๆเลยค่ะที่มา
ครับครับ ครับ
ให้ความกระจ่างกับเรานะคะในเรื่องวันขอบคุณพระเจ้านะคะหรือว่าไก่งวงนั่นเองนะคะก็สำหรับพี่น้องท่านใดนะคะที่มีคำถามอื่นๆหรือว่ามีคอมเมนต์เพิ่มเติมนะคะก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้มาได้นะคะหรือว่าส่งข้อความเข้ามาในเพจของคริสตจักรใจสมานได้เลยค่ะก่อนจากกันไปนะคะก็ขอพี่น้องนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดรายการดีๆจากคริสตจักรใจสมานนั่นเองค่ะแล้วก็พบกันใหม่นะคะใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ